ค่ะ พวกเรานะคะ วิทยาการคอมพิวเตอร์รุ่น สิบสาม นะคะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์เลไลค่ะ ชาลาทำเลิศค่ะ แล้วก็สรวุฒิคุณทวีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อสาย UTP นะคะ หรือว่าสายแลนนะคะ เข้ากับหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจะมาต่อแบบไขว้นะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ อันนี้เป็นเครื่องเช็คสายเวลาต่อเสร็จนะคะ แล้วก็คีมเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็เป็นสาย UTP ที่เราเตรียมไว้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ทำการปอกค่ะ จะปอกออกประมาณ สองถึงสาม เซนค่ะ
รอบเสือ รอบเสือบอกว่า
ค่ะ ปอกสองปอก
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการแยกสายออกมานะคะ ทำการแยกสายออกมาค่ะ
ไปร้อยสิบนาที ทีนี้เรามาพร้อมมันมันจะเกินกำลังเราเก็บ
ใจเย็น
เกินกำลัง ครับไอ้ที่ มันจะมีดีแม็กอยู่ตัวที่มันจะมีไฟไฟตูดเป็นไฟหลอดเล็กๆอ่ะ
โอเค
ใช่ป่ะ
เรียบร้อยครับ
จากนั้นนะคะ เราก็ทำการเรียงสีนะคะ
ดีแม็กอ่ะดีแม็ก
สีแรกนะคะขาวส้ม
ที่มันจะมีไฟกลมๆแล้วก็เป็นไฟตาใช่ป่ะ
สีที่สองนะคะส้ม
มีไฟกลมๆหนึ่งไฟเป็นไฟตูด
ขาวเขียว
ดีแม็กนี่แหละไม่ใช่
ฟ้า
ชื่อคำโปรเจคเตอร์
ขาวฟ้า
ที่มันจะมีไฟหลอดเล็กๆ
เขียว
เออหน้าหน้าหน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกัน
ขาวน้ำตาล
เออ มันจะมีดวงเล็กๆอยู่อยู่อยู่ตรง
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
ข้างในหน่อยนึง
จากนั้นนะคะ เราก็จัดเรียงกันให้ตรงนะคะโดยทำตัดหัวให้ตรงอะค่ะ
เออตอนนั้นนะพอขับ ขับไปนะเสียงดังวู้ เหมือน เหมือนรถไอ้กาวิ่งไปเสียงวู้เลย
แล้วก็ทำการตัดให้ตรงนะคะ
แม่ถ้าถึงเนี่ยมันวางเบอร์ ไม่รู้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเส้นดังเกินไป
นี่นะคะก็จะเป็นสายตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเสียบเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ
แอลสรุปมาทำอะไรบ้าง โอ๊ยทำไงวะเนี่ย
ไปออกมา
นี่ค่ะ แล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็เอา แล้วก็นำคีมเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นี่นะคะ มาเสียบเข้านะคะ เพื่อที่จะได้แน่นนะคะ
ข้าวเนี่ย อ้าว
ฝั่งนู้นถูกแล้ว
เนี่ย
จะให้มันเสียงดังแก๊กนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะอีกด้านหนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการตัดเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เซนเหมือนเดิมค่ะ
โดยที่ ผมมา Thailand เตอร์ได้เลย
ค่ะ แล้วก็ทำการแยกออกมาเหมือนเดิมค่ะ ในสายแบบไขว้นะคะ สองข้างจะสีไม่ซ้ำกันนะคะ
การเลี้ยงสีจะไม่ซ้ำกัน
ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นการเรียงสีนะคะ เป็นขาวเขียวค่ะ ขาวเขียวนะคะ เสร็จแล้วก็เขียวค่ะ
ของเรา
ขาวส้ม
ชอบเกียร์
ฟ้า ขาวฟ้า ส้ม น้ำตาล น้ำตาลค่ะ ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลค่ะ
แต่พอไปจอด
ค่ะ จากนั้นเราก็รวบให้ตรงเหมือน เหมือนเมื่อกี้นะคะ
สตาร์ทเครื่องใหม่ๆอยากจะปล่อยเลย อยาก นี่ เข้า มันต้อง
ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องทำการให้
พอจะใส่เกียร์แบบไม่ไม่ควรไม่ควรไป
การตัดให้ตรงนะคะ
เสมอ
ให้เขาตั้ง
นี่ครับ
ค่ะ จากนั้นเราก็เข้าหัว RJ สี่สิบห้า เหมือนกัน
อ่าเราเราทำมาแล้วกลัวเราเมื่อก่อนเนี่ยเราจะระบบทำให้ลื่น บอก เกียร์
ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของสายที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตรวจสอบสายนะคะ ว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราต่อถูกต้องหรือเปล่านะคะ กดปุ่ม กดปุ่ม นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต่อถูกต้องเนี่ยนะคะ สีตามสีนี้นะคะ มันก็จะเด้งเป็นสีเขียวทั้งสองด้านเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็สีก็จะจะแสดงออกมาสลับกันนะคะ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราต่อผิดนี่นะคะ จะตรงนี้จะขึ้นสีเขียว ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ นั่นคือต่อผิดนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ
แล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วก็กดปุ่มสีเขียว